สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปกินข้าวกันที่ร้าน Burmurry ค่ะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was all in good
อะไรลูก ว้าว
For a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
น้ำน้ำฟรีไหม น้ำฟรี พี่อังน้ำน่าจะฟรีอ่ะ มีแก้วด้วย หรือว่าเขาเสิร์ฟไม่รู้ เดี๋ยวรอเขาก่อนเนาะ ไม่เขาไม่ได้ไม่มีเขียนนะ
น้ำเปล่าอ่ะฟรีนั่นไงเขามี
อืม
เห็นไหมเขามี
จ้ะ
น้ำ
อันนี้เป็นศิลปะนะคะ ศิลปะพี่อัง ศิล
เบอร์มูเบอร์อะไรเนี่ย Burmurry
อืม
น่าจะเขียนตอนแรกแล้วก็เลยเขียนเขียนประกอบกัน
ใช่ น่าจะเขียนเขียนแล้วก็แบบ
เขามีปากกาให้ตรงนู้น
มีปากกาให้เขียนเหรอ ใช่เหรอ
สาหร่ายมันจะรวมกันอยู่ที่เดิม
<laughs>
อ่ะแม่อยากกินไซส์อะไร มีทุกไซส์
อือหือเอาจนเกลี้ยงเลยเหรอลูก เยี่ยม เป็นไง
อร่อยมาก
มากขนาดไหนอะ มากขนาดนั้นเลยเหรอ อือหือ ต้องจิ้มด้วยเหรอฮะถ้าอร่อยมันไม่ต้องจิ้มหรอกลูก อือหือ ฟินฟินมากๆ โอ้โห
The monkey chased the weasel. The monkey
อร่อยเนาะ เนาะ ผักดองอร่อย ปิ่นชอบหวานไง เหมือนแม่
That's the way the money goes. Pop goes.